สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมคุณเขาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution สาม มาครับผมมาอยู่กับสัตว์ประหลาดที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนี้อย่าง Vakishim ครับ ทำไมผมถึงเกลียดไอ้เจ้าตัวนี้น่ะเหรอ ทุกคนไม่ต้องสงสัยอะไรมากครับผมถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้มาหรือพอจะเข้าใจความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็จะรู้ว่ามันมีความสามารถที่โจมตีระยะไกลได้นั่นก็คือการปล่อยกระสุนปืนนะผม มันสามารถปล่อยกระสุนปืนได้ทั้งตรงมือบนหัวแล้วก็ตรงปากได้ด้วยครับผมคือกระสุนปืนมาทุกทิศทุกทางอ่ะ เวลาเล่นเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องยืนอยู่แบบ ระยะให้ห่างจากศัตรูนะ มันไม่ค่อยเก่งเรื่องการต่อสู้แบบระยะประชิดหรอกมันจะเก่งเรื่องการต่อสู้ระยะไกลมากกว่าโอเคจะเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า Let's go เริ่มกันเลย สำหรับ Vakishim skill ก็จะมีแค่นี้ครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะมาก โอเค มา โอ้โหเริ่มมาก็อุลตร้าเซเว่นเลยเหรอเนี่ย นี่ครับผมทะลุมิติของยักษ์ภูมา เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์อสูรของยักษ์ภู ที่เรียกได้ว่าตึงมืออยู่พอสมควร ถ้าใครได้สู้กับมัน วะวะวะ อือ แล้วก็พุ่งชน ใช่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  เราต้องอยู่ให้ห่างๆอือตบงี้สวย ไหนชาร์จ skill ไม่ได้ฮะ วะ มันยิงกระสุนปืนยังไงทุกคน อ๋อรู้แล้ว get ละเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ปิ้ว ปิ้ว อ๋อนี่ไงต้องกด แอล หนึ่ง โอเคมีพ่นไฟด้วย พ่นไฟ สวยจัด ถอยได้ได้ได้ถอย ปิ้ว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  เนี่ย skill ที่ผมเกลียดที่สุดอะของเจ้าตัวเนี่ยคือ skill นี่แหละมานี่เลยปิ้ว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 โอ้ ปืนกลอัดหน้า ปัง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 โอ้โห โคตรรัว ปิ้ว อู้ โอ้ย เวอร์เกิน เฮ้ยหลบปิ้วไว้ ยิงไว้ ปิ้ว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  เอาดิ เล่นระยะไกลเราก็เล่นระยะไกลคืนบ้าง เข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะเข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะ เอา กระโดดตบ กระโดดตบ อืม ยิงเขาจากหัวเลย ชาร์จปืนกล ระเบิดป้อม เรียบร้อยฮะ ก็ตามนั้นแหละครับทุกคน โคตรโกงเลยตัวเนี้ย แต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยว่ามันเคลื่อนที่ช้า เพราะงั้นเริ่มเกมมาปุ๊บ เราก็ต้องยืนให้ห่างๆ แล้วก็ปิ้ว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  แล้วก็ปิ้ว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  อื้อ พุ่งชน แล้วก็ถอยห่าง ปิ้ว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 แล้วก็พ่นไฟ ถอยก่อนถอยก่อน ปิ้ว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  พุ่งชนโอเค เฮ้ยขี้โกงจัดเลยอะ โอ๊ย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  นี่ใช้ไฟเผา โอ้โห เอาใหม่นะ ผมอยากเห็นกุ้งล็อบสเตอร์ทุกคนนี่กุ้งล็อบสเตอร์ เฮ้ยสนุกดีว่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง พระจุ๊บ เผากุ้งล็อบสเตอร์โอ้โห กุ้งเผาน่ากินไหมล่ะ จึ๊บเตะตัดขา ปิ้ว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  ปิ้ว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  กระโดดตบ ชาร์จพลัง เฮ้ยชาร์จไม่ติด กระโดดทับอือโห ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยเรา พุ่งชน โอ้ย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  โอเคสวยจัด ไฟเผา กุ้งล็อบสเตอร์เผาเป็นไงล่ะ มันนี่เลยปิ้ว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 ปืนกลอัดหน้า เอาละ ลาก่อนจ้ะเรียกชิบัต ปิ้วตูม วันนี้กินกุ้งล็อบสเตอร์ดีกว่า กุ้งล็อบสเตอร์อร่อยจัง มาฮะผมตัวต่อไปตัวที่สามอุลตร้าแมนเลโอ เรียกได้ว่าเขาเป็นอุลตร้าแมนที่ไม่ธรรมดาพอสมควรนะครับทุกคน เป็นอีกตัวตึงหนึ่งของเกมนี้เลยก็ว่าได้เรื่องความเร็วและพละกำลังที่โคตรจะแรง เพราะงั้นเราจะปล่อยให้เขารอดไปไม่ได้ จึ๊บจึ๊บ ปิ้ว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  โอ๊ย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 ใจเย็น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  มันนี่เลยเผาทิ้งซะเลย ใช้ไฟเผา โอเค โอ๊ย เอ้า เสียเขาฟรีเลย เออสังงั้น กระโดดตบ มันนี่เลย จับเผา ผมชอบท่าเผาอะมันกวนตีนดีอะ เฮ้ย กระโดดตบ แล้วก็ชาร์จพลัง ปิ้ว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  บอม โคตรแรงอะชอบดอกสุดท้ายของแม่งมากเลยอะ มันเป็นอะไรที่แบบ โคตรน่ารำคาญเลยอะเวลาเจอตัวเนี้ย แต่ถ้าเรากดโล่ป้องกันได้ก็เป็นอะไรที่ดีนะ สมมุติว่าเราเล่นเป็นอุลตร้าแมนแล้วเรากดโล่ป้องกันปืนกลของวาคิซิมได้ อืมเตะตัดขา ไฟเผา ถอยได้ได้ถอย แล้วก็วิ่งเข้าไปกระโดดครับ ชาร์จพลังแล้วก็เตรียมปืนกลอัดแสกหน้า ตอร์ปิโดมหาปลัย เรียบร้อยฮะ ถือว่าปิดสกอร์ไวเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย คือด้วยความที่ว่ามันแรง แต่อย่างน้อยมันก็มีพลังที่แบบเหลือล้นเอาไว้ทดแทนได้ โอ้สวัสดีจ้ากูดอน จำได้ว่า เมื่อ part ก่อนนู้นที่ผมเล่นเป็นกูดอน ผมก็เคยเจอวาคิซิม แต่เป็นคราวนี้ที่เรามาเล่นวาคิซิมแล้วมาเจอกูดอนนะทุกคน แหม ดวงเรานี่มันสมพงษ์กันเสียเหลือเกิน มาเจอกันตลอดเลยจริงๆ ถอยถอยยิง ปิ้ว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  ปิ้ว เอาดี ยิงปืนกลอัดหน้า พุ่งชน โอ๊ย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 อะไรจ๊ะทำอะไร ไฟเผาทีหนึ่ง โอ๊ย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 มันมันดักท่าเราได้ทุกทางเลยว่ะ ย่างสด โอเค กระโดดทับโอ๊ยไม่โดน <laughs> โอ๊ย คือเอาจริงๆแล้วอ่ะถึงตัวมันจะเป็นตัวที่น่ารำคาญแต่ว่า ด้วยดีไซน์ของเจ้าตัวนี้แล้วอ่ะผมว่ามันก็เท่นะอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันอ้วนแล้วก็น่ารักด้วย โดยเฉพาะขา โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งสาธยาย ยังสาธยายไม่จบเลยอ่ะ โอ้โหกำลังบรรยายถึงสรรพคุณของเจ้านี่ อยู่ๆก็อยากโชว์ของปิดสกอร์อย่างรวดเร็วซะงั้น ได้ไงเนี่ย มาฮะผมตัวสุดท้ายของเรา อุลตร้าแมนเอส ผู้ปรับตลอดกาล มาเอส พุ่งชน อืออีใช้ขาสั้นๆเขี่ยเขี่ยเขี่ย วะ มันนี่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอสมัน combo ไวอ่ะ เอื้อ ไม่ได้การละ อือตบตบ โอ้ย ว้าว ใจเย็นโว้ เอื้อ เฮ้ยกันไม่ได้ด้วยทุกคนวาคิซิมมันกันไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยฉีด เอื้อเฮ้ยไม่เคยเห็นลำแสงนี้ของเอดเลยอ่ะเฮ้ยอย่างนี้ต้องกลับไปเล่นเอดแล้วทุกคนเฮ้ยมีลำแสงนี้ด้วยก็ไม่บอกเอด ไปอยู่ แล้วก็ปืนกล ปืนกล ปืนกล เอาดิเอาดิ ปืนกล กระโดดตบ เอาปืนกลไปกิน กระโดดตบ สวยจัด คราวนี้ต้องชาร์จให้ติดละโอเค ต้องมีการส่ายตัวนิดหน่อย โอ้ จุก เออจึ๊บหลบได้ปัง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  ไว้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 ถอยก่อนถอยก่อน ย่างสด ไฟลนก้นไหมล่ะ แล้วก็ย่างสดอีกรอบหนึ่ง <laughs> สวยจัด มานี่เลยยิงปืนอัดหน้า ชาร์จพลังเต็มเปี่ยม ปืนกลไปกิน และปิดท้ายด้วยตอร์ปิโด ว้าว สุดยอด เกรียนจัดเลยอะตัวเนี้ย พอๆกับแซตตันเลยนะแต่ช้ากว่านิดหน่อย โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น Vakishim ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้แล้วก็เหมือนเดิมครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเอา Vakishim ไปเกรียนเพื่อนที่อยากเกรียนได้เลยครับผม